พระนครศรีอยุธยาเตรียมความพร้อมรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรโครงการพระราชดำริทุ่งมะขามหย่อง เจ้าหน้าที่กองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ช่วยกันสร้างนั่งร้านเพื่อขึ้นไปทำความสะอาดองค์พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยทุ่งมะขามหย่องตำบลบ้านใหม่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบพระราชานุสาวรีย์ด้วยการนำไม้ดอกไม้ประดับมาตกแต่ง นายณรงค์คงสมบูรณ์นักวิชาการเกษตร 7 สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยว่าได้เปลี่ยนต้นไม้โดยเฉพาะต้นลีลาวดี ไม้มะฮอกกานี และไม้ประดับต่างๆ เพราะอุทกภัยเมื่อปลายปีก่อนทำให้บริเวณโดยรอบถูกน้ำท่วมสูงกว่า 2 เมตร ต้นไม้จึงเสียหาย ส่วนเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินจะมีการประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ประดับเช่นเดียวกันซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในครั้งนี้ปลาบปลื้มที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถวายงานเตรียมรับเสด็จ บริเวณที่ตั้งพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยหรือทุ่งมะขามหย่อง เป็นสถานที่ที่ทำยุทธหัตถีในสงครามพระเจ้าตะเบงชเวตี้ ยกทัพล้อมกรุงศรีอยุธยา เมื่อปีพุทธศักราช 2091 ในแผ่นดินสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา จนสมเด็จพระสุริโยไทยสิ้นพระชนม์บนคอช้าง เมื่อพุทธศักราช 2539 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงให้ใช้พื้นที่ทุ่งมะขามหย่อง อันเป็นที่ดินส่วนพระองค์ในโครงการพระราชดำริเพื่อป้องกันน้ำท่วม ทั้งยังใช้เป็นพื้นที่เก็บน้ำและรองรับน้ำ